ครับสวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ
จริงไหม
เดี๋ยวมาอยาก
ไปหน้าไปไหม
อยาก
ต่อกันเลย ลูกโป่งอ่ะเห็นไหมถึงอ่ะ
ข่อยบ่เอาที่แรกข่อยเอาแต่ขามันแท้แล้วมันจะโตยังไง
เออ รวยขากันแท้ละเนี่ยมันนั่น
เจ้าเห็นข่อยเอาบานนี้เจ้าก็มา
เอาก็สิได้ไว้แท้เออ
ถึงอ่ะ
กินมันอันนั้นเนาะ
เออตายไปมึงสับ
สองตัวอ่ะ
จ้ะ สองมือเลย ใช่ไหมทั้งตัวน้อยเออเออ ตัวน้อย
อืม
เออ อู้ตัวน้อยที่มันเลย
โอ้ตัวน้อยมีแต่ตัวน้อย
อืม เออ
หนูมันมากินบ่พ่อมอน
นั่น หนูข่อยมันโห
อืม
หืม
หนูกดกิน
อืม
แล้วบ่มีสิแม่ละ
มาแต่เป็นรู้หนู
ดอกกระเจียวมีบ่ดอกกระเจียว
มันก็จะเลิกแถบเดือนแม่นอยู่บ่
ใช่ล่ะ เอาของข่อยไปใส่ละ โอ้
หูปู
โอ้ข่อยหาย
นี่หูปู
เออ
ขุดคักขุดแน่แท้
เออ มันบ่แม่น
หนูแม่
บ่เบิ่งสิว่าซั่นน่ะ ต้นขุดคักขุดแน่แต่ว่า มีบ่
เดือนแม่นบ่นี่หูนี่ก็บ่แม่นเด้นี่
ว้า สงสัยหนูกินมัน
เดี๋ยวบ่เนาะ
หือ
หนูกินหมา หนูกินหรอแม่ อันนี้กับแม่นี่ เห็นไหม
นี่เป็นก็ว่ามี
นั่นแม่มันแม่แม่ มันลงก้อนอยู่นั่นแม่